ครับ สวัสดีนะครับ ช่างยานะครับ มื้อนี้มาเบิกหน้านะครับ เบิกหน้าดันดินเป็นที่หน้าที่เจ้าของนะครับ อ่า หน้าไฮ่นี่มันอยู่สูงนะครับ ก็เลยดันลงไปถมไฮ่ที่ต่ำกว่านะครับ ก็จะได้ไฮ่นาที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม ตัวแสดงเข้ามานี่เป็น เอ็ม ยู สี่ เก้า ของผมเองนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปตัวอย่างให้พี่น้องประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ เอ็ม ยู สี่ เก้า มันยังน่าใช้อยู่ไหมครับในชั่วโมงนี้นะครับผมเพราะว่ารถ เอ็ม ยู สี่ เก้า นี่ก็รู้สึกว่าจะออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เห็นจะพัฒนาต่อนะครับบอบอมีรุ่นใหม่ๆออกมาเดี๋ยวดูส่งนะครับ เหมือนว่าจะขายไม่ค่อยดีหรือว่ายังไงนะครับผมมันจะเป็นรถครึ่งครึ่งกลางๆยังไงไม่รู้นะครับ นี่นะครับ จังหวะนี้ดันไปเลยนะครับอ่า เอ็ม ยู สี่ เก้า นี่นะครับ เป็นรถใช้งานทั้งเกียร์ high แล้วก็เกียร์ low นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นการดันเกียร์ low ซีนะครับ ลักษณะการดันแบบนี้ถ้าเป็นเกียร์ high หนึ่งบ่ไหวนะครับ ดันระยะยาวๆแบบนี้เกียร์ high หนึ่งบ่ไหวเพราะว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ครับอีกอย่างก็รู้สึกว่ากำลังเครื่องมันก็จะสู้บ่ไหวนะครับ รถผมนี่ลืมบอกไปว่าเป็นรถเดิมๆนะครับบ่ได้ปรับแต่งบ่ได้อ่าขันปั๊มอิหยังจักอย่างนะครับ ที่เห็นแปลกๆคือท่อไอเสีย ผมเอาแค่ปลายท่อไอเสียของอ่ารถ เอ็ม หกสิบ มาใส่นะครับผมนี่ จังหวะถอยนี่เป็นการถอยเกียร์ high สองนะครับ อ่ะนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม คลิปนี้ผมผมลองมาพากย์เสียงเบิ่งนะครับกะบ่รู้ว่าจะน่ารับฟังหรือเปล่านะครับ พี่น้องก็ฟังไปเลยนะครับผม <laughs> อ่า นี่นะครับเขาถอยเกียร์เกียร์ high สองนะครับ บัดตอนดันเขาต้องมาซับช่องช่อง high มาเป็นช่อง low แล้วก็เกียร์สองมาเป็นเกียร์สี่นะครับผมจึงจะสามารถดันดันดันงานแบบนี้ได้แบบ smooth นะครับผมถ้าเอาใส่เกียร์ high หนึ่งนี่รับรองว่า ดันบ่สุด ดันบ่สุดอ่าหน้างานแน่นอนนะครับ ดันไปเลยครับ ดันได้เยอะนะครับ แล้วก็ล้อไม่ฟรีนะครับ ฟรีน้อยมากเลย อีกอย่างผมไปใส่ weight มันนำนะครับข้างละห้าสิบโล นี่ดันเกียร์ low สี่นะครับ ดันไปเลยอ่าการใช้งานก็ถือว่าดีนะครับสำหรับผมเกียร์เกียร์ low สี่นี่ก็ความเร็วมันก็จะประมาณ ผมว่ามันจะเร็วกว่าเกียร์ high หนึ่งรุ่น L นะครับผม นี่ครับ ดันเกียร์ low สี่พอสุดหน้างาน มันมีข้อเสียอยู่คือว่าเฮาต้องซับอ่าขั้นเกียร์เต่ากระต่ายมา high แล้วก็ ซับเกียร์เกียร์ละเกียร์หนึ่งสองสามสี่นั่นนะครับมามามาช่องสองมาเกียร์สองนะครับผม ถ้าเฮาซับเกียร์สามนี่เวลาถอยหลังนี่บ่ได้นะครับเพราะว่ามันกระโดด แม้กระทั่งอ่าบ่ได้เหยียบคันเร่งมันก็กระโดดนะครับผมมันก็เลยต้อง ต้องใช้เกียร์ high สองในการถอยหลังแล้วก็นี่นะครับจังหวะนี้ก็คือ หยุดแล้วก็ใส่ ใส่มาเกียร์ low แล้วก็เกียร์ C นะครับผมนี่ก็ดันแบบนี้เลยนะครับ นี่ ดันได้ดีนะครับผมขี่ดินไปโอ้ ว่ามันรถหกศูนย์นะครับผม น้ำหนักตัวนี้ก็จะสองตันกว่านะครับถ้าตัวเปล่าใส่กันนี่ผมตีให้เลยว่าน้ำหนักซ้ำกันกับ เอ็ม หกสองหกศูนย์ นะครับต่างกันบ่เกิน บ่เกินห้าบ่เกินร้อยโลนะครับผม เอ็ม ยู จะหนักกว่าเขานิดนึงผมก็เลยตีให้ซ้ำกันนะครับถ้าเอามาดันดินใส่กันถ้าเปรียบเทียบใส่ เอ็ม หกสอง กับ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ มาดันดินใส่กันผมว่าบ่หนีกันนะครับผม แต่ว่า เอ็ม หกสอง สิได้เปรียบคือล้อใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำหนักกับเบากว่านิดนึงเองนะครับถ้ามาทำงานใส่กันกับบ่หนีกันแต่ว่า แท้สุดแล้วก็บ่น่าสู้ เอ็ม หกสอง ได้นะครับผม มาทำงานใส่กันนะครับ นี่นะครับเฮาถอยเกียร์ high สอง มันต้องซับหลายที่นะครับผมเพราะว่ารถมันทำงาน ช่อง low นะครับผมถ้ามันทำงานช่อง high สมมติว่า มันทำงานอยู่เกียร์ high หนึ่งนะครับเฮาดันเกียร์ high หนึ่งไปเฮาอยากถอยเกียร์ high สองมันก็ง่ายๆนะครับมันบ่ได้ มาอ่าใส่เกียร์สาม สามหม่องนะครับนี่ จังหวะนี้เฮาต้องใส่เกียร์ถึงสามหม่องนะครับรถจึงจะสามารถทำงานได้นี่คือข้อเสียของมันนะครับผม ข้อเสียก็มีนะครับข้อดีก็มีเยอะคือกัน นะครับนี่ดันดินเห็นบ่พี่น้องรถขนาดแค่สี่สิบเก้าแรงม้านะครับกับแต่ว่าสามารถทำงานได้มาก พอๆกับรถ เอ็ม หกสอง เลยผมว่านะครับเนี่ย สู้ได้แบบ ดูดีสูสีเลยแหละครับไปเลย แล้วก็ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่มันเป็นรถที่ ดับยากนะครับถ้าเปรียบเทียบใส่กับรถรุ่น L เพราะว่ารถคันเก่าผมมันเป็น M อ่าเป็น แอล สี่เจ็ด นะครับมัน เวลามันติดหนักๆมันจะวืบวืบกึกมันจะดับเลยนะครับแต่ว่า เอ็ม ยู สี่เก้า เนี่ยมันจะวืบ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 ไปเรื่อยๆของมันนะครับ ไปเรื่อยๆดับยากกว่ารุ่น L นะครับ ดับยากกว่ารุ่น L ถ้าเปรียบเทียบใส่กับ แอล ห้าสิบสอง เอ้ย แอล ห้าสิบ นี่ อ่ารู้สึกว่าแรงบิดจะเยอะกว่าเขาอยู่ประมาณสามตัวนะครับแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับใส่กับ แอล ห้าสิบสอง รุ่นปัจจุบันทั้งแรงม้าและก็แรงบิดน้อยกว่ารุ่น แอล ห้าสิบสอง นะครับ แต่ว่าถามว่าทำงานดันดินใส่กันเนี่ยนี่รับรองว่าบ่สู้ เอ็ม ยู สี่เก้า แน่นอนนะครับ นี่ ก็ เป็นที่น่าเสียดายคือกันนะครับว่า เขาน่าจะบ่ผลิตบ่พัฒนาต่อไปแล้วมั้งครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่เหมือนกับว่า มัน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 บ่ตอบโจทย์ สำหรับงานในประเทศไทยเท่าใดนะครับ จะเอาไปลงงานน้ำกะย่านล่มผัดว่านะครับเพราะว่าการการโฆษณาของเพิ่นมันมันจะไปทางงานไร่มากกว่านะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเป็นเป็นนาภาคอีสานนี่นะครับ มันก็ซ้ำงานไร่นะครับเพราะว่ามันเป็นนาแห้งเนาะเฮาตีนาแห้งดินไงทวนๆเดือนสี่เดือนห้านะครับ สำหรับส่วนตัวผมว่าผมว่ามันมันเหมาะ เหมาะมากเลยนะครับ แต่ว่าจะจะเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าเอาไปไปยกร่องมันนะครับมันจะได้ร่องมันที่ห่างเพราะว่าฐานล้อมันกว้างนะครับฐานเดิมๆนะ นอกจากว่าท่านจะไป อ่าสลับฐานล้อให้มันแคบเข้านะก็จะสามารถ อ่าทำงาน ให้มันได้คือกันนะครับแต่ว่ามันก็ถ้าเขาสลับฐานล้อให้มันแคบนี่ก็มันก็จะกว้างกว่า รุ่น L อยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่าใช้ได้เลยนะครับถ้า ถ้าพี่น้องมีมีมีมันนำนะครับส่วนตัวผมบ่ได้มีมันนะครับมีมันอยู่แค่ สองสาม ไร่นะครับ ส่วนหลายก็เป็นเป็นไร่นา ผมก็เลยบ่ได้ไปอ่ะโฟกัสตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่า ปกติก็ รุ่นรุ่น แอล สี่เจ็ด ข้างเก่าผมก็ขยายฐานล้อให้มันคือกันนะครับเพราะว่าฐานล้อกว้างรู้สึกว่ารถมันมันดูใหญ่นะครับแล้วก็สวยกว่า นะครับ จังหวะนี้ถอยมาครับ ถอยเกียร์ ไฮ สองนะ ไฮ สองเท่านั้นนะเพราะว่า ไฮ สามเนี่ยมันจะ เร็วเกินไปนะครับ เร็วเกินไปละ หางมันสั่นแห้งนะครับเวลามันโตหนุ่มกระแทกแห้ง นะ นี่นะครับเป็นการดันแบบยาวๆอันนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวง่ายกุ๊บ เพราะว่า มันเริ่มแห้งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเหนียวเหนียวกับเนืดนะครับ แห้งก็ง่ายนี่ครับจังหวะนี้ก็ดันมาเลย ดันแบบ ผมว่าโอเคนะครับงานดันสำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็ เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบตัดสินใจในการซื้อของท่านได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม บ๊ายบาย